ตอนนี้กำลังลากรถหางเครื่องออกครับ ดินหล่มคือหยังพุ้น คันหนึ่งลากรถไถ คันหนึ่งพุ้นลากรถหกล้อพุ้น ออกจากบริเวณงานครับ ที่เป็นดินเนาะ อ๋อ ไหวบ่ครับ รถไถลากรถใหญ่ คือสิบ่คือดอกผมว่า แต่แมคโครก็แมคโครไคอยู่ครับ คันใหญ่ ตีนตะขาบ ค่อยๆดึงไปเนาะ ค่อยๆดึงไป โอ้ ฮะ ทางนี้ก็เวทีหมอลำครับพี่น้อง ไปย่างเบิ่งเวทีหมอลำบัดนี้ ว้า เอาโฟร์วีล เอารถไถมาลาก เอาแมคโครมาลากครับ นี่ฮะ กำลังฮือฮ้านลงครับ เก็บลำโพง รถนี่หกล้อนี่แม่น 10 กว่าคันหมดเนี่ยนะครับ คาเลนคาตมอยู่นะครับ ทยอยดึง ทยอยลากไป เอา ขอบคุณ 165 ไลค์ครับ ช่องมานาสตอรี่ไทย พี่น้องได้เบิ่งกัน บรรยากาศการเก็บฮ้านเพิ่นครับ นี่ฮะ ทยอยลาก ทยอยดึงออกไปครับ แอดอาจสิบ่สะดวกย่างปานใดเด้อ ดินมันเลมนะครับ ดินมันหล่มนะครับ เหนียวนำนะครับ ก็สิถ่ายเป็นมุมๆไป เบิ่งการทำงาน เบิ่งการเก็บร้านเพิ่นครับ มื้อเช้าก็ไปสัมภาษณ์เขาเจ้าละนะครับ เบิ่งในคลิปแรกเด้อ เบิ่งในคลิปสองกำลังลงนะฮะ หรือย้อนเบิ่งในไลฟ์สดก็ได้ครับ กำลังลง เนี่ย กำลังไลฟ์อยู่นะครับ เพราะว่านะ ก็เดี๋ยวตนครับ จักสิว่าจังได๋นะครับ นะ ภัยธรรมชาติเนาะ ก็บ่มีไผอยากให้เกิดดอก นะ หางคอกหางเคียงไปแล้วครับ ทยอยออกแล้ว รถบัสสามสี่คันทยอยไปแล้วนะครับ ยังรถเก็บอุปกรณ์เครื่องเสียง เก็บเวทีแล้วเนาะ เก็บฮ้านนี่แหละ ตอนนี้ก็ได้ เนี่ยทยอยเก็บลำโพงขึ้นรถครับ ค่ำมับเพิ่นว่ามื้อนี้เพิ่นว่าแอดค่ำเด้อเพิ่นว่า <laughs> มื้อนี้ค่ำเด้อเพิ่นว่า จักมื้อนี้จักสิแล้วบ่แล้วเพิ่นว่านะ ก็เลยประมาณพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ก็ยุติ พรุ่งนี้ไม่มีการแสดงเพิ่นว่า หยุดวง 3 มื้อนะฮะ ม่วนอวยปุ้ยนะครับ ปานบุญบั้งไฟ <laughs> นะ แต่บ่มีไผอยากให้เกิดดอกครับ เดี๋ยวตนซาเพิ่นเด้อ เนาะ อุตส่าห์มาทำการแสดงให้พี่ให้น้องชาวสารคามได้เบิ่ง ก็บ่ได้เบิ่งกันครับ นะ วงแตกกระเจิงเลย ตอนนี้กำลังเก็บฮ้านกัน เอาดันๆ ครับ 200 ไลค์ครับพี่น้อง ช่องมานาสตอรี่ เพจมานาสตอรี่ ติ๊กต็อกมานาสตอรี่ ยูทูบมานาสตอรี่ เป็นกำลังใจให้เด้อนะครับ มานาแฟมิลี่นำครับ ช่องสำรอง พาพี่พาน้องมาเบิ่งการเก็บร้านเพิ่น รถศิลปินก็ออกไปแล้วเมื่อกี้สองคันนะ รถตู้ <laughs> นะ ออกไปแล้ว ไปพักก่อนนะ เอารถไถลากออกไปครับ รถตู้สองคันครับ แล้วก็ตามด้วยรถหางเครื่องอีกสองสามคันนะ รถบัสนะ ตอนนี้เท่าที่ยังอยู่ก็ยังตอนนี้แหละครับผม รถเวทีเพิ่น รถเครื่องเสียงเพิ่นนี่แหละตอนนี้ ก็สิหมดมื้ออยู่เพิ่นว่า เละตุ้มเป๊ะนะครับ ฝนนำทีเดียว จังว่ามื้อแลงนี่สิมีหยังอีกบ่น้อ ว่ามื้อแลงนี่วะ น่าสิห้ำอีกบ่น้อวะ คันเป็นงานหมอลำนี่ก็ได้ ขอบคุณทุกการกดไลค์ครับ ไผกดไลค์ให้ก็ให้อยู่ดีมีแฮงแข็งแรงร่ำรวยครับ <laughs> เป็นกำลังใจ ไผกดแชร์แฮ่งรวยครับ ไผกดติดตามก็แฮ่งรวยเพิ่มเติมครับ นะ ดินกำลังกามครับพี่น้อง แดดออกแฮงได้ละ โอ้ รถคันหกล้อคันนั้นมึงพูดอะ หัวปักลงไปในโคลนนะครับ เพราะว่ามันดินหล่มกัน พอโดน ที่แรกบ่เป็นหยังดอก จอดก็ธรรมดาปกติ พอโดนน้ำฝน ฝนตกลงมาเนาะ มันเลยเอียงฟุบลงไปจังซี่เลยนะครับ มันก็จะทยอยเก็บมันพุ่นหาบเอาลำโพงหาบเอาหยังออกขึ้นรถมันพุ่น โอ้ยนะ นี่ครับ พี่เขา ย่างไปย่างมาพี่น้องโอ้ยพุ่นพุ่นพุ่น ทยอยพุ่นรถหกล้อ ลากออกไป
ใช่
แต่รู้สึกว่าเขาเนี่ยน่าจะปีนี้น่าจะ2รอบแล้ว
ใช่
เพราะว่าเมื่อเดือน2เดือน3เดือนที่ผ่านมาก็พระเอกนะ เจ้าของผลงานเพลงเอิ้นอ้ายไซมอนเนี่ยก็เสียชีวิตแล้วอุบัติเหตุ
ครับ
นะรอบนี้ก็มาแสดงก็ถือว่าหนักสุด
ใช่
นะ
เห็นบอกว่าโอ้ไม่เคยเจอแบบนี้เลยตั้งแต่ทำวงมาโอ้โหหนักปกติจะมีแค่พายุหรือว่าฝนตกนะ อะไรแต่ว่าไม่ได้เละแบบนี้
ไม่เละแบบนี้
ใช่ไม่ได้เคยเป็นแบบนี้ไม่คือไม่ต้องมีรถมาลากแบบนี้อ่ะ
คือ ก็
ง่าย
เขาแสดงบนพื้นปูนไงแต่ว่ารอบนี้เขาแสดงบนพื้นดินถมใหม่
ใช่ ใช่
ก็เลยโดนแจ็คพอตเลย
ใช่ปกติ
อ้าวก็นั่นแหละครับส่งกำลังใจกับหมอลำคำผุนร่วมมิตรครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเราเนาะที่อยู่ที่นี่นะ
กัปตันดัมซิ่งแล้วก็มานาสตอรี่
แล้วก็ ครับผมทั้งสองช่องเป็นกำลังใจกันนะครับ ใครกะพอมีเงินได้กินได้ใส่กะโอนมาเป็นค่าน้ำมันรถไถได้นะพี่น้องเด้อ
ครับผมกัปตันดัมซิ่งก็ไลฟ์สดอยู่เหมือนกัน
<laughs>
ครับผม
นี่ครับพี่น้องครับบรรยากาศ
บรรยากาศโอ้โหน่าเห็นใจครับทุกท่านทีมงานก็ทำงาน ต่าง ร่างกายที่ เปียกแล้วก็เปื้อน
เนี่ยทยอยเก็บร้านเก็บยางแบกถ้อยพุ่นนะไปใช้รถอีกคันหนึ่งทั้งพุ่นครับพุ่น เก็บเข่าเก็บของพุ่นนะ ทีมงาน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30โอ้30 31 32 33โอ้นะครับเป็นร้อยครับ เป็นร้อยเลย
ทีมงานเป็นร้อยใช่ไหม
ก็กระจายกันอยู่อะแต่ว่าเท่าที่เห็นตอนเนี้ยที่ทำงานอยู่ประมาณ50คน เฮ็ดงานอยู่นี่ นะครับเอานี่แหละครับบรรยากาศวันนี้พาพี่พาน้องมาเบิงครับขอบคุณสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่สวัสดีครับ